ตั๊กแตนแดนบุรีรัมย์
แล้วจ็อกเกอร์แบนขึ้นกี่โมงอะ
อะไรฮะ
จ็อกเกอร์แบนอะอยากดูจ็อกเกอร์แบนอะ
จ็อกเกอร์แบนนี่จริงๆเขาจะขึ้นก่อนเขาจะรีบไปด้วยเดี๋ยวช่วยเร่งเวลาให้เขาหน่อย
เอาไว้ท้ายเลยไอ้พวกนี้มันไม่มีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวร้องพงร้องเพลงเสร็จมันก็มาเข้าแถวร้องสอนเพชรเสียงสูงเสียงต่ำแล้ว เอาไว้ท้ายปิดท้ายไปเลย
ปิดท้ายเลยฮะ
เรารักกันอะไรเนี่ย
อ๋อโอ้อะไรเขาเขาเล่นบ่อยนะเขาเล่นบ่อย
อะไรเนี่ย ใช่บ่อย
ครับผมที่อ๋อผมผมก็ดูด้วยผมดูดูโจ๊กเกอร์แบนเคยมาแล้วคุณคุณนุ้ยเรารักกันเลยคุณนุ้ย
เดี๋ยวดู
ถ้าได้งานเดย์ที่ทำไหลนะผมจำได้ ใช่ไหม
มึงก็ตามเขาเยอะกันนะ
ตามตามครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเลย
เอาไว้ปิดท้ายเอาตั๊กแตนมาก่อน
ตั้งแต่ อ่าตั๊กแตนแดนบุรีรัมย์ฮะ
โอเค
น้องน้องน้อง
ครับ
ตามอาหารหน่อยตามอาหาร ตามอาหารหน่อย โอ้โห
ไม่ใช่ตามอาหาร
เออตามอาหารหน่อย
ได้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 
ไม่ไหวเนี่ย
ได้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 ครับ
เลิกงานแล้วก็มานั่งเลยอ่ะโอ้โหยาวเลยเนี่ย
ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาก่อนเลยกะเพราเครื่องในกุ้งมาลงก่อนเลย
เฮ้ยน้องน้องมีเหรอกะเพราเครื่องในกุ้งกุ้งมันมีเครื่องในที่ไหนอะ
กุ้งเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ฮะมีเครื่องในด้วย
อ๋อกุ้งล็อบสเตอร์
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลง
ดีใจที่ทุกคน ผมขอบพระคุณจริงๆครับที่ผมได้มา
เมื่อไหร่จะกลับอังกฤษมึงเนี่ยเมื่อไหร่
เออน้องน้อง
ครับ
ตามอาหารหน่อยเพื่อนพี่จะตาย
น้องน้องอาหารออกได้เลย
เออ
แป๊บ
หน้าเป็นไก่เป็นกะลี
แป๊บแป๊บพี่เดี๋ยวอาหารออกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ไปฟังสวดศพยังมีเกี้ยมอีกินนะเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่
นี่งานเลี้ยงฉลองนะเนี่ย
แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ทำนานหน่อย
อะไรนะ
ทำนานหน่อยฮะ
โอ้โหทำนานขนาดนี้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างนอกหน้าปากซอยมาเลี้ยงก็ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวทำทำยากด้วยเดี๋ยวเมนูแรกทำยากมาก
อะไรวะเมนูแรก
ไข่ไข่เจียวปูฮะ
โอ้โห
เฮ้ยมันจะยากไงอะ
อะไรฮะ
ไข่เจียวปูยากไง
โอ้มันทำทำยากครับมันเป็นปูอลาสก้าด้วย
ต้อง ต้องมาแกะเนื้ออีก
ครับผมครับผมนานหน่อยนะ
ไอ้น้องโจ๊กกระแบนขึ้นกี่โมงพี่จะกลับแล้วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะโจ๊กแบนพี่โจ๊กแบนให้เขารัดคิวเล่นเลยยิ้มทำไมฮะเนี่ย ทำไมพูดถึงโจ๊กแบนยิ้มทุกทีเลย
นี่น้องช่วยโปรโมทเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
เอาไว้ปิดท้ายไว้ปิดท้ายเออ
อ๋อได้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 ฮะ
ไป
หายอื่นนะครับ
มึงยังจุกแอนเจ็บวงเล็บแอน ไปที่อื่นเลย
ครับครับ
ขายที่อื่น
ครับมือเป็นไรเขียวๆเนี่ยฮะวงวงๆฮะ แล้ว
รอยสักกันเลย
ไม่ตอนนั้นนะพี่พี่ผมจำผมจำที่ได้เพราะอะไรรู้ไหมวันที่พี่เวลาพี่มานั่งอ่ะพี่ชอบนั่งอยู่กับเพื่อนสองสามคนอ่ะแล้วพี่ชอบคุยกันแบบชอบก้มหน้าคุยกับเพื่อนอ่ะแล้วพี่ก็ทำอย่างเงี้ย เนี่ยผมเห็นบ่อยเลยผมเลยจำพี่ได้ไงเวลาพี่ทำอย่างเงี้ย
มันเขี้ยวไงเพื่อนมันเมา
อืมแล้วพี่ก็ทำอย่างงี้ด้วยพอเสร็จแล้วพี่ก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูจะล่อมึงเนี่ย
รออะไรพี่เราผู้ชายด้วยกัน
โอ้โห ไปไปไปขายที่อื่น
แล้ววันนั้นพี่ปวดคุยอะไรกับเพื่อนที่บอกว่า
มึงก็เห็นกูทุกวันเลยเนี่ย
ไอ้วันนั้นแต่พี่จำได้ไหมที่มาพี่มาถ่ายรูปกับผมอะ
โอ้โห
ที่พี่ถ่ายรูปพี่กอดคอผมไงแล้วพี่กอดคอพี่ออกมาจากห้องน้ำแล้วบอกเอ้ยมึงมาถ่ายรูปกูหน่อยอะแล้วพี่หยิบโทรศัพท์มาแต่วันนั้นพี่ผมไม่รู้พี่เป็นอะไรผมก็ไม่ไม่อยากไปขัดแต่ผมเห็นเราสนิทกันที่พี่เดินตีลอยๆมาถ่ายรูปผมเงี้ย เนี่ยแล้วพี่แล้วพี่ไปยืนหน้าร้านคนเดียวทำอะไรวันนั้นที่พี่ยืนเงี้ย อะไรพี่ขอเนี้ย
คุยกับเครื่องบินมั้ง ไปเลยขายที่อื่น ไปไปไป
ได้ได้พี่
สัตว์มันหลังเจอกูนะ